สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 15 มีนาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 3 กับ 6 นะคะ 20 23 25 26 29 60 62 6 63 64 65 67 68 69 เนาะไล่ไปถึง 9 เด้อจับคู่ก็ 25 52 23 32 65 56 36 63 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปอังกฤษ 4 กับ 7 8 กับ 1 40 41 47 48 70 71 74 78เราจับไขว้ให้เลยเด้อ 1 4 8 4 7 1 4 7 8 8 1 5 เนาะจับหันเอานะคะ ต่อไปเยอรมนี 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 34 36 37 39 นะคะ 60 61 63 64 67 69 นะ 360 471 347 647 นะคะ จับคู่ก็ 36 37 34 63 64 67 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะจับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ 4 กับ 7 อังกฤษกับเยอรมัน 3 กับ 6 รัสเซียกับเยอรมันเนาะตัวไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนต่างกันก็เพิ่มเข้าไปนะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ